สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาค12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การหาผลบวกของจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 ไม่มีการทดโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วยค่ะครูผู้สอนนางสุขุมาพร จันคูเมือง เรื่องการหาผลบวกของจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 ไม่มีการทด โดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนนับที่ผลบวกไม่เกิน 1,000 โดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วย นักเรียนสามารถแก้ปัญหา 3. นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้ โจทย์การบวก 6 บวก 58 เท่ากับเท่าไร เรามาดูกันเลยค่ะ 6 บวก 58 เท่ากับเท่าไรนะคะ นักเรียนก็นำจำนวนที่มี 2 หลักขึ้นก่อน นั่นก็คือ 58 บวกกับ 6 ขีดเส้นกันค่ะ ทีนี้ 8 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่ ให้นักเรียนนำ 8 ไว้ในใจแล้วชูขึ้นมา 6 นิ้ว 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 14 ก็จะเป็นใส่ 4 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 คำตอบของเราก็คือขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะตอบตอบ คำตอบของเราก็คือ 64 ข้อต่อไปค่ะ โจทย์การบวกนะคะ 17 บวก 25 เท่ากับเท่าไร 17 บวก 25 ก็คือ 25 บวก 17 หรือ 17 บวก 15 ก็ได้นะคะ เพราะว่าการบวกมีคุณสมบัติสลับที่ค่ะ ก็คือสลับที่การบวกนะคะ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น 5 บวก 7 เป็นเท่าไหร่คะ 5 บวก 7 เอา 5 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 7 นิ้ว 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 12 12 ก็จะเป็นใส่ 2 ทด 1 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 คำตอบของเราก็คือ 42 โอเคค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีหนึ่งก็คือวิธีการนับต่อบนเส้นจำนวน เนื่องจาก 17 บวก 25 เท่ากับ 25 บวก 17 ดังนั้น คุณสมบัติของการบวกก็คือการสลับที่นะคะเรามาสังเกตกันเลยค่ะ 17 บวก 25 หรือว่า 25 บวก 17 ก็จะมีคำตอบ เท่ากันเหมือนเดิมนั่นก็คือ 42 นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อนี้นะคะคือ 134 กับ 213 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนดูเลยค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะเรานับแผ่นตารางร้อยก่อน แผ่นตารางร้อยมี 1 แผ่น 2 แผ่น 3 แผ่น ตาราง 10 มี 1 2 3 4 หลักหน่วยมี 1 2 3 4 5 6 7หลักหน่วยมี 7เราก็เขียน 7 ลงไปก่อนเลย หลัก 4 หลัก 10 หลัก 10 มีอยู่ 40 เราก็เขียน 40 หลักร้อยมีอยู่ 3 ก็คือ 347 ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 347 ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะ คือ 510 บวก 387 เท่ากับเท่าไร ให้เรามาดูหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยคือ 1 2 3 4 5 6 7หลักหน่วยมี 7 ก็คือ 7 แล้วหลัก 10 หลัก 10 มีอยู่กี่แถวนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลัก 10 มีอยู่ 9 แถวนั่นก็คือ 90 ส่วนหลักร้อยคือ 1 2 3 4 5 6 7 8 หลักร้อยมีอยู่ 800 นั่นก็คือ 897 คำตอบของข้อนี้ก็คือ 897 ค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะ 143 บวก 124 เท่ากับเท่าไรเรามาดูกันนะคะ หลักหน่วยตรงนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 หลักหน่วยมี 7 ก็คือบวกกัน 3 บวก 4 เท่ากับ 7 ทีนี้หลัก 10 เรามาดูค่ะมีกี่แถว 1 2 3 4 5 6 ถ้ามี 6 แถวหลัก 10 ก็คือ 60 นะคะ ส่วนหลักร้อยหลักร้อยมีอยู่ 100 กับอีก 100 เป็น 100 บวก 100 เป็น 200 คำตอบข้อนี้ก็คือตอบ 267 ค่ะ ข้อต่อไปเลย ข้อต่อไปค่ะ 450 บวก 340 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูกันนะคะ หลักหน่วยมีไหมคะข้อนี้ หลักหน่วยคือ 0 0 บวก 0 ก็ได้ 0 ฉะนั้นหลักหน่วยข้อนี้ก็คือ 0 ส่วนหลัก 10 หลัก 10 ก็คือมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 หลัก 10 มีอยู่ 9 แถว 9 แถว 1 แถวคือ 10 ก็จะเป็น 90 นะคะ ก็จะเป็น 90 4 บวก 3 หลักร้อยมีเท่าไหร่ 100 200 300 400 500 600 700 แสดงว่ารวมกันได้เป็น 790 คำตอบของข้อนี้ก็คือ 790 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการบวกโดยใช้แผ่นตารางร้อย แผ่นตาราง10 และแผ่นตารางหน่วย โดยไม่มีการทด ทีนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ชั้นป.2 นะคะ สำหรับวันนี้ครูแยมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในรายวิชาต่อไปนะคะ